สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
พี่บอยโปรดิวเซอร์ครับ
พีพีนะครับรับบทเป็นโอเอ๋วครับ
บิวกิ้นรับบทเป็นเต๋ครับ
พี่มีนผู้กำกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ครับ
เย้
ก็เดี๋ยวมันจะมีการถ่ายทำ part 2เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามแปลรักฉันด้วยใจเธอมาตั้งแต่ EP 1 จนกระทั่ง EP 5 นะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามเลย แล้วก็แฟนๆชาวต่างประเทศด้วยนะครับ
ก็วันนี้เราก็มาไหว้เปิดกล้องนะครับผมที่นาดาวนะครับก็มีทั้งนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ทีมงานบางส่วนนะครับพี่โปรดิวเซอร์อะไรมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของการถ่ายทำในซีรีส์ part 2ครับ
part 2ก็จะเรื่องราวก็จะต่อเนื่องจาก part แรกแหละที่สองคนนี้เป็นแฟนกันแล้ว
นะฮะ
แล้วเขาก็จะมาเรียนต่อมหาลัยฮะที่กรุงเทพฮะก็จะได้เห็นชีวิตสองคนนี้ในฐานะแฟนแล้วก็ในบรรยากาศใหม่ๆที่เมืองกรุงเทพ
คิดว่าเข้มข้น คิดว่าแบบมันจะมีรสชาติที่แปลกใหม่
อืม
เพราะว่า part แรกมันจะเป็นเรื่องเพื่อนใช่ไหมแต่ part 2มันจะเป็นเรื่องแฟน
อืม
มันก็จะเป็นบริบทใหม่ที่เข้มข้นมากขึ้น ก็ต้องรอติดตามดู
อ
ครับผม
ื ม
ก็แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ part 2 on วันแรกวันที่ 11 มีนาคมครับ ทุกวันพฤหัส2ทุ่มบน LINE TV เท่านั้นครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ